ท่านที่เคารพครับที่เห็นนี้เป็นภาพบรรยากาศวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 หลังจากลงมาจากหอโบสถ์ นะครับภาพบรรยากาศนี้เป็นการเตรียม สถานที่ก่อนลอยกระทง1วันนะครับซึ่งวันที่ 27 วันจันทร์ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศหน้าหอโบสถ์แล้วก็ บริเวณวิวทิวทัศน์ ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มาติดตามดูนะครับบรรยากาศที่นี่ สุดสวยงดงามนับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ของผู้คนชาวร้อยเอ็ด ถือว่าเป็นสวรรค์บนดิน แห่งเมือง สาเกตนครหรือร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ใดไปที่นี่ อย่าลืม แวะเข้าไป ชมสวนสมเด็จ ที่ตั้งอยู่กลางบึงพระลานชัยนะครับ ท่านจะเห็นว่า สวนสมเด็จนี้ ตั้งอยู่ใจกลางบึงพระลานชัย นะครับ ล้อมด้วย น้ำที่เรียกว่าบึงพระลานชัยนี่แหละ ภายในน้ำก็ เต็มไปด้วยฝูงปลามากมายนะครับ ท่านเห็นนี้เป็นศาล ที่ผู้คนเคารพสักการะบูชา ก็จะตั้งอยู่บน สวนสมเด็จนี้ด้วยนะครับ ถ้ามองด้านหลังออกมาก็จะเห็น หอโบสถ์ นะครับ มองไปรอบๆก็จะเต็มไปด้วย น้ำ ซึ่งเป็น เกาะที่ สวยสดงดงาม เรียกว่าในภาคอีสานนี่ เท่าที่เห็นมาก็จะมีบึงพระลานชัยนี่แหละ สวยสดงดงามจริงๆนะครับ เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจของพี่น้องประชาชน ทั้งบ้านใกล้บ้านไกลที่มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับท่านมาที่นี่ นอกจากท่านจะได้ขึ้นชม วิวทิวทัศน์ของสาเกตนครหรือร้อยเอ็ดบน หอโบสถ์แล้ว ท่านลงมาด้านล่าง ก็แวะ ชมวิวทิวทัศน์ ที่สวนสมเด็จแห่งนี้นะครับ รับรองว่าท่านจะ ชื่นชอบ เรียกว่าเป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจ ที่อภิรมย์ใจยิ่งนักนะครับ ก็นำมาฝากท่านให้ครบ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับนี่เป็นสารอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ ที่ต้องการที่จะเผยแผ่ทุกส่วน ของประเทศไทยที่สวยงามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ที่นี่แหละ ที่ หอโบสถ์แล้วก็สวนสมเด็จของพี่น้องชาวร้อยเอ็ด ก็นำมาแนะนำคุณผู้ชม หากท่านมาที่นี่ ถ้าท่านไม่ได้มาขึ้นหอโบสถ์ ไม่ได้แวะสวนสมเด็จ ก็เท่ากับท่านยังไม่ถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่คือ สิ่งล้ำค่าที่นำฝากท่านในวันนี้นะครับ ที่ท่านเห็นนี่เป็นซุ้มข้าวหอมมะลินะครับถือว่าเป็นข้าว หอมมะลิ ที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วโลกนะครับชาวร้อยเอ็ดนี่ มีข้าวหอมมะลิ ที่รับประทานแล้วหอมอร่อยชื่นใจนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นี่ น่าทำเป็นซุ้มแสดงรวงข้าวไว้ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมาเห็นตรงนี้แล้วก็เลยอดที่จะบันทึกภาพไว้ไม่ได้นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จ ก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องมาฝากพี่น้องได้ชื่นชมครับ นะ สวยงามมากนะครับเข้าใจแนวความคิดที่สร้างสรรค์ทำเป็นซุ้มไว้ อย่างสวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่าน ที่ตามชมขอบคุณครับ